จะแก้ปัญหาแว่นใหม่ได้ดีขึ้นนะคะ ต้องรู้ก่อนว่าการใช้งานแว่นเดิมมีปัญหาอะไรบ้างสำหรับใครที่ใช้งานแว่นสายตาติดหน้าเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตการใช้งานจากแว่นเดิมดูได้ อะไรที่เราชอบในแว่นตัวนี้นะคะ หรือว่าแว่นตัวนี้มีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าอยากตัดแว่นใหม่นะคะ นอกจากค่าสายตาที่เพิ่มขึ้นมองได้ดีขึ้นแล้วนะคะ อยากจะอัปเกรดในส่วนของวัสดุแว่นตาด้วยไหม ซึ่งทางหน้าร้านของเราเองนะคะ ก็จะมีหลากหลายดีไซน์หลายแบรนด์หลายเนื้อวัสดุให้เลือก ที่หน้าร้านของเราวัดสายตาแบบละเอียดโดยนักทัศนมาตรนะคะ ยินดีแนะนำทั้งกรอบแว่นตาและประเภทเลนส์ให้เหมาะสมกับการใช้งานแบบเฉพาะบุคคล ตัวอย่างในรีวิวนะคะ จะเป็นหน้าร้านสาขาสุขุมวิทพระโขนงค่ะ ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ขับรถมาเองก็มีที่จอดรถ support ของทางโครงการเลยนะคะ ชื่อว่าตึก Summer Hub Office หรือถ้าใครสะดวกเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ เพื่อนๆลงสถานีพระโขนงทางออก สี่ เดินต่อเพียงนิดเดียวเท่านั้นก็เข้ามาถึงหน้าร้านของเราเลยค่ะ สนใจตัดแว่นสามารถนัดล่วงหน้าได้นะคะ